โอ้ป้าพูดอะไรออกมาหนูไม่ชอบนะไอ้พวกมีเมีย
จริงเหรอ
เครียด
แล้วคนก่อน
ป้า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 
ไอ้ป้า
อู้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  อืม
ป้ามึงพูดอะไรเนี่ยพูดให้มันดี
หนูทำเสียงขาวสิทำเสียงขาวเสียงขาวก่อน
สวัสดีค่ะ
เออ
อ่า
สวย
แล้วหลอกกับป้านี่คือที่งานน้อนหรอ
เออ สวัสดีครับสามคนนี้อยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่มีแกงครับ
ไม่มีแก๊งเหรอ
ครับ
โสดไหมครับโสดไหมครับ
ไม่เอาจะมีแฟนรุ่นใหญ่
มันไป
เอารุ่นใหญ่ๆ
รุ่นใหญ่เหรอเดบอนเฮดไง
เอาใหญ่ใหญ่แล้วมันเห็นหนู หนูมันหนูไม่รู้เอากับแก๊งกับป้าเอาแก๊งกับป้า
อ๋อแก๊งปลาใช่ไหมได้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 
เอาแก๊งกับป้า
แป๊บนึงนะปลาถามมันมันตายหรือเปล่าวะเห็นไม่รับปกติมันเข้ามาเลยนะ
ป้าหนูขอคนเจ้าชู้เจ้าชู้อะเอาแบบ
เจ้าชูเจ้าชูด้วย
เอาแบบ เอาเจ้าชู้เอาแบบเสืออะอยากอยากอยากโดนจีบแบบไอ้พวกเสือนี่มันจีบเก่งไงชอบชอบเขิน
อ๋อ เควินอยู่ไหนวะเควิน ไปจัดการให้ รุ่นใหญ่
อยู่ตรงพาวครับอยู่ตรงพาว
โอเคเดี๋ยวไปหาเราแป๊บนึง
ไปโบ
ใครมีปลามาขายได้นะพี่เนี่ย
เมียจะคุยด้วย
ป้าหนูเป็นปลาหมึกอะนะ
ไม่เป็นไร
โอเค
เขาชอบอยู่แล้วคนนี้ขาวๆอ่ะ แต่หนูไม่ได้เหม็นเค็มแต่หนูเริ่มเหม็นเปรี้ยวแล้วตอนเนี้ย
อืม
นู่นไง
ใครมีปลามาขายตรงพาวได้นะ
เควินตัวนี้นี่
เอาเสียงไหนเอาเสียงไหนป้า
ว่าไงครับ
โสดเปล่า
โสดไหม
ใช่
โสดครับโสดโสด
เจ้าชู้ไหม
ไม่เจ้าชู้ครับ
โอ้งั้นหนูขับเลยไปเลย
เป็นเสือใครเป็นเสือเปล่าใครเป็นเสือเปล่า
โสดครับโสดไอซีอ่ะครับ
โอ้ยป้า
โอ้
โอจีถ้า
หนูชอบหนูชอบอย่างนี้แหละ
อา
เออโอซีถ้ารู้งานก็ได้ครับ
โอ้ บินจัดการดิ
ถ้าถ้าแบบ
ป้ามันยังไง
เสียงอะ
รับเดี๋ยวรับเดี๋ยวไปรับส่งครับอยู่อยู่แถวไหนครับเนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังพอดีเลยวันเนี้ย
ที่เตรียมมัน
อยู่อยู่แถวกาลาดกลางค่ะมารับไหม
เอ้ย ไม่แบบรังทรงรังสิตอะไรนี้ไม่มีเหรอครับ
ที่ไหนเหรอคะไม่
ไอซีไอซีเยี่ยมเอาซีไอซีอย่างเดียวไอ้สัส ไอซีอย่างเดียว
หมึกจะหายแล้วพี่ปิยาไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีขายไม่มีขาย
<laughs>
แต่งตัวน่ารักด้วยดูดิ
ปลาหมึกเหรอ
เออเค็มๆเลย
มันรัดไหมปลาหมึกมันรัดไหม
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากโดนรัดไหมคะ
เฮ้ยจะดีเหรอครับเนี่ย เอ้า คนที่ ร้องเพลงเพราะๆนี่
ไม่ใช่ลูกกูไง
เฮ้ยชอบชอบชอบผมหมดตัวไปผมผมหมดตัวไปเลยอ่ะเมื่อกี้ไอไอประมาณกี่บาทไม่รู้ที่อยู่ในตัว
เอ้า
ใช่เหรอ
สามสี่สามหมื่นป่ะไม่รู้เหมือนกัน
กูให้ไปห้าแสน
โอ้ยเปเกิน
แม่งเอาคืน
ไอ้เอ็ม นี่ป้าอุตส่าห์หาหนุ่มให้หนูยังพูดอีกนะหืม
โอ้ ขอโทษนี่ป้า
แต่ป้า พาไปเลย
ขอโทษหนูผิดไปแล้ว
ไม่ต้องมีผัว ขึ้นรถกลับบ้าน
กูจะมีผัว
<laughs> ไอ้ลูกไปทักดี มึงต้องตีให้ตาย ขึ้นมา
ไม่ไม่แล้วใครจะขายเนี่ยเฮีย
ไม่มี ยาอยู่ตู้หมดเลยเขียนไปเอา
เยอะ
ยาวๆไปเพิ่งรีบมา
ช่วยเฝ้าก่อนได้ไหม
มาเลยพี่ช่วยเฝ้า
ซวยเป้า
ใช่ เดี๋ยวหนูดูนะ
โสดนะ โสดนะตัวเองศูนย์ห้าหนึ่งสามสองหนึ่งสี่
นี่นี่นี่ข้างหลังไอคิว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 
พี่กำลังไปเอา
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฟรมอยู่ไหนเฟรม
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ดีดีดี
เดี๋ยวเจ้าตัวไปเอฟไปกินข้าวก่อน
ใครครับเนี่ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวมาเล่นด้วย
โอเค
ตอนนี้อยู่สระแก้ว
โอเคน้องเออรับแป๊บนึงเจอแก้วโอเคแป๊บนึง
ชื่อชื่อมินมินครับเป็นลูกป๊าป๊า
อ๋อมีแฟนหรือยังครับ
ยังยังไม่มีค่ะยังไม่มี
เอ่อคุณมินมินยังไม่มีแฟนเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่วันนี้บอกเคเว่นเปิดเสียง stream ไม่ได้นะเดี๋ยวบอกให้
แล้วมีคนคุยหรือยังครับอันนี้
มีแบบปะปายครับแต่ว่าเขาเขาไม่เอามินสักคนนะคะ ไม่รู้เพราะอะไรอาจจะเพราะนอนวันละสิบสามชั่วโมงหรือเปล่าก็ต้องคิดดูอีกที
อ๋อไม่มีใครเคยชวนนอนไปด้วยกันเหรอครับ
<laughs> มุกจัด
เสียงคุ้นๆจังเลยนะคะ
มุกจัด
ชื่ออะไรนะคะ
มุกจัดไอ้เหี้ย
ต้องรู้ชื่อเหรอครับ ถ้าอยากรู้ชื่อผมเอาเบอร์มาก็ได้ครับงั้น
ศูนย์ห้าหนึ่งสามสองหนึ่งสี่ค่ะชื่ออะไรคะ
นี่ ดูยายคิวนี่โคตรมุกอ่ะ
เราเคยเจอกันมาก่อนปะคะ
จำไม่ได้ครับเหมือน
เหมือนคุ้นชื่อเหมือนเอ๊ะไม่ใช่เหมือนคุ้นเสียง แต่ก็ไม่เคยนอนกับใครนะคะ
ไม่เคย
ไอ้ก็ไม่ถึงว่าไงไม่มีใครอยากนอนไปกับคุณหรอสิบสามชั่วโมงอะ
ไม่ไม่มีค่ะน่าจะนอนเยอะกว่าคนอื่นมากไป
หรอ
สนใจไปนอนด้วยกันไหมล่ะคะ
คุณลงรถมาหน่อยได้ไหมผมอยากเห็นหน้าคุณอะ
เออ
เขาไม่สะดวกเขาไม่สะดวก
ไม่ทันหน่วงเอ้ย
ไม่สะดวกค่ะ
ทำไมอะครับ
พี่ชอบพี่พี่แพ้อาหารทะเลไหมคะ
ไม่ครับไม่
ไม่แพ้อาหารทะเล
ลองเลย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 
ทำไมวันเราแต่งตัวอย่างเงี้ย
ไอ้บัง
น้ำเป็นปลาหมึก
บังเยี่ยไอ้บัน
อ้าวไอ้บันเหรอ มึงไอ้บัง เฮ้ยไอ้คิวมึงอย่าพึ่งดิมึง ไอ้เหี้ยเอ้ยช่วยหาแล้วก่อนแล้วกูหาย
อะไรนะ
อ้าวน้องพี่หายไปไหนอ่ะ
เราขโมยอ่ะ
เสียงลูกเสียงเสียง
อ้าว
อ๋อแล้ว
เฮ้ย
พี่พี่เอาไปไว้ที่ไหนอะคะ
อย่าลุดดิอย่าลุดตีมดิอย่าลุดตีมดิ
พี่พี่ไปจอดไว้ไหนอะคะพี่ไม่รอบคอบนั้นเนี่ย
กระดาษกลางอ่ะรถมันไม่ล็อกอะรถมันบั๊กอ่ะ
นั่นไง เป็นเรื่องแล้ว
คนนี้ป่ะที่ว่าร้องเพลงอยู่หน้ากระดาษกลางใช่ไหมเมื่อกี้ป่ะ
ถูกต้น
อ้าวสรุปจะจะเสียงไหนกันเนี่ยเอาเอาสักเสียง
เออเสียงเสียงนี้ค่ะ
อ๋อ ไปคิวไปเดี๋ยวไป
ฮัลโหลครับมินมิน
ครับ
เอาปกติเราว่างเวลาไหนบ้างครับ
ทุกเวลาค่ะคือถ้าไม่นอนก็ว่างทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
คือโทรไปก็อยู่ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโทรมาอยู่ตลอด
ไอ้บันลูกมึงจริงปะเนี่ย
ลูกกู
ทำไมกูเดี๋ยวกูลองทุน
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
ได้ค่ะบ๊ายบายครับ
จุมาจุมาจุมา
ไป
ไม่เอาไอ้ไอ้ป้าอีเหี้ย
ลงได้พี่หมี
แม็กเท่าไหร่ครับแม็กเท่าไหร่
ไปหนูหนูกด X ไปเดี๋ยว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 ไปด้วยกันนะ
กี่แม็กครับ
เอ้า
พันกว่าแม็ก
ผมเป็นมะมึง
โอ้เอาเอามาสัก
เออนี่เป็นมัดคอร์ดรถนี่
ได้ไหม
ตานรถ
สไปเดอร์แมนเหรอถ้าสไปเดอร์แมน
บอกมีคนขับรถกูอยู่อ่ะไอ้เนี่ยมันขับยาวเป็นชั่วโมง
ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าคามาโชสีดำน้องจำได้จำได้ใช่ไหมสีดำสีดำลายคามาโช
โอ้ยคิดมันสีดำกี่คันนะพี่หมี
คือก็เข้าใจอยู่แต่พี่พี่จำได้อยู่ชื่อ S ไอ เค เอ็ม ซี เอส แปดร้อยอ่ะเฮ้ยเฮียเลย
หัวแดงขับกบสี่ใครอ่ะ
จากมันมีคนเข้าแก๊งใหม่มา
ไม่ใช่
อ๋อหัวแดงขับกบสีก็น่าจะมีแค่ไอเรียว
เออ
เฮ้ยจะไปทำหวานใจคิวเขา
อะไรครับ
ไม่ใช่
รู้จักกัน
นั่นน่ะ
ถามเขาหรือยัง ถามเขาหรือยังว่าเขาเอาผมเป็นหวานใจหรือเปล่า
แล้วพี่จะเป็นผัวหนูไหม่ล่ะหนูถามแค่นี้
โอ้ย
หนูเลี้ยงพี่ไหวไหมล่ะ
อะไรนะ
หนูเลี้ยงพี่ไหวไหมล่ะ
เงินในบัญชีก็พอจะเลี้ยงผู้ชายได้สักคนหนึ่ง
พี่กินเยอะนะ
หนูนอนเยอะนะ
หรอ
เอาเป็นว่าช่วงนี้หนูไม่รวยหรอกแต่ช่วงกาชาเมื่อไหร่แต่หนูรวยตอนนั้นแหละ
อุ้ย แต่ว่าอย่างนี้เลี้ยงน้องชายผมได้ดิเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงข้างนอกผมได้ดิอย่างเงี้ย
อะไรนะโอ้ยไม่มีจะแดกของค่ะมี่
อ้าวอะไรบอกช่วงกาชารวยไง
หนูก็พูดทำทรงไปอย่างนั้นแหละ ให้มัน
ไม่ผม
พี่ดู
พูดไปงั้นแหละผมต้องการให้คุณเลี้ยงหรอก
เออเพราะน้องผมรวยอยู่แล้วจริง
งั้นพี่เลี้ยงหนูแทนละกันค่ะ
เออ ว่าไป
ได้ไหม
อ้าวคิวมึงตันทำไมอ่ะ
มาเขาไม่เลี้ยงหนู
เลี้ยงได้ เสียงสะท้อนอ่ะเสียงพี่หมี
เสียงพี่หมีเสียงพี่หมี
ดูดูดูอันนี้หรอครับ
กาก
ทนาย stream หรือเปล่าเนี่ย
แต่นายเฮียอะไรไหมกูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตอนเนี้ย
ฮัลโหลครับ
ค่ะว่าไงคะ
ก็ผมเลี้ยงไหวนะครับ
มันไม่เข้าเวรเลย
จริงเหรอ
ผมเอาข้าวให้คุณกิน
ไม่ไม่เชื่อนะครับเนี่ยต้องต้องแนบหลักฐาน
อุ้ย
หลักฐานอะไร
สลีปสลีปสลีปต้องมาแล้วคิวสลีปอะสลีป ต้องปลดต้องส่งสลีปให้แล้วป้าอย่างเงี้ยพอจุดจุดบอกไปจุดจุดจุดเลยจุดเลยจุดจุดเลยจุดดิ้นเลยจุดดิ้นเลย
พี่หมีอย่าบ้าดิ
เอาก็บอกว่ามึงเลี้ยงเขาได้ก็จุดเขาดิก็จุดดิ
กูหมายถึงเลี้ยงไอ้ดีสัตว์
จุ๊บมั่วจุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว
ตีกูเลี้ยงไม่มีปัญญา
เลี้ยงหนู
ใครหรอก
หน่อยนะคะจุ๊บ
อุ้ย
เห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหมเขาบอกเลี้ยงโอพีหนูหน่อย
โอ้โห
เลี้ยงได้ไหมวันละแบบ อันนี้อันนี้หนูหนูหนูต้องการแบบวันวันเท่าไหร่ดีแบบโอนแบบรายวันอะไรเงี้ยแบบ
ครับไม่มีให้หรอกครับไม่ใช่พี่หมี
โอ้ยเฮ้ยมึงพูดที่อะไรเบาๆดิไอ้สัตว์เว้ยกูเทเหี้ย เงียบปาก
พี่พูดจาเพราะๆหน่อยแม็กหนู
ไม่ฮะอะไรนะ
มินไปขึ้นรถกับผมดีกว่าไปคนอย่าอยู่
หนูไม่ใช่คนหนูไม่ใช่คนใจง่ายนะคะพี่ไม่หนู
เอาไอ้เหี้ยลูกทิ้งกู
เราครบสามแล้ว
สัตว์
ใช่ใช่แต่เราครบสามของจะพูดเลย
ดีจริงไอ้เลี้ยงลูก
เรื่องโอนตังค์รู้ได้ไงวะไอ้ควย
ไปหลัง
เออพี่หมี
ไม่บอกมันตอนไหนวะ
บอกอะไรอ่ะโอนตังเลยวะ
โอนตังค์ให้สาวอ่ะ
ใช่พี่โอนเหรอ
เออกูให้ทุกวันอ่ะ
โอ้ยเสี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 ยบอกเสีย
กูส่งเสียจะหยิบทำไมอ่ะทำไม
อ๋อเด็กมหาลัยใช่ไหม
มหาลัยที่ไหนไม่ใช่
อุ้ยปนได้
ปนได้
อ๋อสามคนนี่หว่า
พาวพาวงานวอพาวพาวพาวไหน
โอ้ตั้งแต่เย็นเลยนะตั้งแต่
ไปพาวกัน
ดีไม่ไม่ขึ้นเลยนะตำรวจไปไหนวะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยว
ไม่แต่รถกูหายไปไหนขอพาวอีกทีได้ไหมมัน
ลูกเขาเลี้ยงดูตัวเองได้ได้แล้วพี่ได้ได้เนี่ยเดี๋ยวพี่พี่วิ่งไปเลย เอ้ยพาพามินัวพามินัว
อุ้ยเพื่อนมึงตายด้วย เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมซื้อข้าวเหนียวให้แม่
ไอ้เหี้ยนี่เอ้ย
ไอ้เหี้ยไม้อะไรวะนะ กูตายกูฟรี
อะไรเนี่ย
อะไร
เขาเล่นกัน ไอ้นี่ข้าว
กินข้าวจะตายกูไม่มีข้าว
เหี้ยตัดเลย
เฮ้ยไม่มีหมอมันตอนหน่วยงานไปไหน
จู่น้องเลิฟพี่
พี่เลิฟ
น้องเลิฟกู มา
จิ๋มไปได้จิ๋ม
นี่ MKK มามึงเห็นไหมเนี่ย ล้มล้มปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
จังหวะนี้นะครับแก๊ง ทลายซิงนะครับผู้
ทลายซิง
ไม่ไหวเอ้าโดนล้วงหลัง
เอ้า
ล้วงหลังหลังหักเลยทีเดียว ไง
เอาดีอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเคหกคนอยู่
ไม่เอาชุบเพื่อนด้วยเอ้า
ช่วยเพื่อนหน่อยดิอ่ะเออโอ้ยเยี่ยมแพ้พวกกันพ่อมึงอะ
ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้
ยใครสิบล้อหามครับนี่
เคียเหมาเลยวะ
สิบล้อหาม ปิดมากับมีดพิษของเขาหรือเปล่านี่ว่าอีโก้